ภาคผนวก อัญมณีแห่งการตื่นรู้ ขอนอบน้อมต่อความเมตตากรุณาอันสุดประมาณ ขอนอบน้อมแด่เหล่าคุรุทางจิตวิญญาณทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่เหล่าเทพผู้อุทิศตน จงละทิ้งความสงสัยลังเลและความยึดติดทั้งหลาย จงทุ่มเทเพื่อความสำเร็จในการปฏิบัติ ละทิ้งความง่วงเหงา เศร้าซึม ทื่อทึบและเกียจคร้าน จงภาคเพียรพยายามอย่างจริงจังอยู่เสมอด้วยความระลึกรู้ ความตื่นตัว และการเฝ้าสังเกต จงเป็นยามในทุกทวารแห่งประสาทสัมผัส จงเรียนรู้อาการของจิตอย่างต่อเนื่อง ทั้งสามเวลา ตลอดกลางวัน กลางคืน อยู่เสมอเสมอจงมองหาข้อผิดพลาดของตนเอง แต่อย่ามองข้อผิดพลาดของผู้อื่น จงปกปิดความดีของตน แต่จงยกย่องความดีของผู้อื่น จงปฏิเสธลาภและเกียรติ และละทิ้งความดิ้นรน ปรารถนาในชื่อเสียงเกียรติยศต่างๆจงมีความอยากอันน้อย และคงอยู่อย่างสันโดษ แต่จงแสดงต่อทุกๆชีวิตด้วยความเมตตากรุณา จงหมั่นเจริญความรักความเมตตา และคงความตื่นรู้ของจิตอยู่เสมอ จงหลีกห่างจากอกุศลทั้งสิบ และคงความศรัทธาให้มั่นคง จงเอาชนะความหงุดหงิดขุ่นเคืองและความเย่อหยิ่ง และดำรงอยู่ด้วยความถ่อมตน จงอย่าหาเลี้ยงชีพในทางที่ผิด แต่จงอยู่อย่างธรรม จงละวางสมบัติของโลก แต่จงประดับด้วยสมบัติแห่งพระอริยะ จงละทิ้งความไม่เอาจริงเอาจัง และคงอยู่อย่างวิเวกสันโดษ จงอย่าพูดเพ้อเจ้อ และจงสำรวมวาจาอยู่เสมอ เมื่อพบครูบาอาจารย์ จงแสดงความเคารพ เมื่อพบผู้รู้ หรือผู้เริ่มต้น จงปฏิบัติต่อท่านเหมือนดั่งครู จงปฏิบัติต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ราวดั่งพ่อแม่และลูกรัก จงหลีกห่างจากคนพาล แต่จงคบหาบัณฑิต จงละทิ้งความรู้สึกเป็นปรปักษ์และความมุ่งร้าย แต่จงทำใจให้เป็นสุข เบิกบาน ในทุกๆที่ที่เธอไป จงละเว้นการยึดติดในทุกๆสิ่ง และอยู่อย่างอิสระ ความยึดติดย่อมไม่ก่อให้เกิดชีวิตใหม่ที่เป็นสุข แต่มันจะทำลายชีวิตแห่งความรู้แจ้งหลุดพ้น ในที่ใดก็ตามที่เธอปฏิบัติอย่างเป็นสุข จงทุ่มเทความเพียรให้ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เธอเริ่มต้นกระทำ จงทำมันให้สมบูรณ์ จงทำทุกๆสิ่งให้ดีที่สุดเช่นนี้ มิฉะนั้นเธอจะไม่ได้รับอะไรเลย จงละทิ้งความรู้สึกที่ไม่ดีทั้งหลายเสีย เมื่อมีความหยิ่งยโสเกิดขึ้น จงขจัดมัน จงหมั่นระลึกถึงคำสอนของครูบาอาจารย์ เมื่อรู้สึกขี้ขลาด จงให้กำลังใจตนเอง และกระตุ้นความกล้าของจิต เมื่อใดก็ตามที่ประสบสิ่งที่น่าพึงพอใจหรือไม่น่าพึงพอใจ จงพิจารณาให้เห็นถึงความว่างเปล่าของมันทั้งสอง จงเห็นมันเป็นดั่งเช่นมายาหรือสิ่งที่เลื่อนลอย เมื่อได้ยินเสียงที่ไม่เสนาะหู จงมองมันเป็นดั่งเช่นเสียงสะท้อน เมื่อร่างกายของเธอต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมาน จงเข้าใจว่ามันเป็นผลจากกรรมเก่าของเธอเอง จงอยู่อย่างสงบและสันโดษ ห่างออกจากเขตเมือง ราวกับซากศพของสัตว์ป่า จงอยู่ด้วยตนเอง ซ่อนเร้นตนเอง และอยู่โดยปราศจากความยึดติด จงตระหนักถึงเทพแห่งคุณธรรมประจำใจเธออย่างมั่นคง เมื่อใดก็ตามที่ความเกียจคร้านเสื่องซึมบังเกิดขึ้นแก่เธอ จงตระหนักชัดถึงมัน และรู้สึกสำนึกผิดจากใจของเธอ หากเธอพบผู้อื่นที่กล่าววาจาด้วยความสงบและจริงใจ จงหลีกเลี่ยงการแสดงออกด้วยความขุ่นเคืองและความไม่พอใจ แต่จงคงความยิ้มแย้มเบิกบานอยู่เสมอ เมื่อพบปะกับผู้อื่น จงยินดีที่จะให้โดยไม่เสียดาย จงละทิ้งความอิจฉาริษยาเสีย เพื่อรักษาน้ำใจผู้อื่น จงหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง และใช้ความอดทนอยู่เสมอ อย่าเป็นคนสอพลอหรือเหลาะแหละ แต่จงเป็นคนแน่วแน่มั่นคง จงอย่าดูถูกผู้อื่น แต่จงให้ความนับถือผู้อื่น เมื่อต้องให้คำแนะนำผู้อื่น จงใช้ความเมตตาและคำนึงถึงประโยชน์ท่าน จงอย่าดูหมิ่นคำสอนอื่น แต่จงแน่วแน่ในคำสอนที่เธอเลื่อมใส โดยผ่านประตูแห่งธรรมปฏิบัติทั้งสิบ จงทุ่มเทความเพียรตลอดทั้งกลางวันกลางคืน ไม่ว่ากุศลใดที่เกิดขึ้นทั้งในอดีต อนาคต ปัจจุบัน จงอุทิศมันเพื่อการรู้แจ้งอันสูงสุด จงแผ่บุญกุศลของเธอไปสู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย จงหมั่นสวดมนต์ภาวนาในบทสวดทั้งเจ็ด และบทสร้างความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ที่จะเดินไปบนทาง หากเธอปฏิบัติตนเช่นนี้ การสร้างสมทั้งปัญญาและบารมีย่อมเต็มเปี่ยม รวมทั้งจะช่วยขจัดอุปสรรคทั้งสอง อันจะทำให้บรรลุถึงเป้าหมายแห่งการเป็นมนุษย์ และเป็นผู้ตื่นอย่างสมบูรณ์ แก้วมณีแห่งศรัทธา แก้วมณีแห่งศีล แก้วมณีแห่งทาน แก้วมณีแห่งการฟัง แก้วมณีแห่งการพิจารณา แก้วมณีแห่งหิริโอตตัปปะ และแก้วมณีแห่งปัญญา นี่คือแก้วมณีอันสูงสุดที่ร้อยเรียงกัน ซึ่งแก้วมณีทั้งเจ็ดนี้จะไม่มีทางเสื่อมสลายไปได้ จงอย่าได้บอกสิ่งนี้กับเหล่าอมนุษย์ จงเฝ้าระวังคำพูดตนยามเมื่ออยู่กับผู้อื่น จงเฝ้าระวังจิตตนยามเมื่ออยู่คนเดียว